เริ่มเลยครับ จังหวะนี้ครับคุณเติร์ดสายฮาครับ
ก็จะมารีวิวรถครับ
เริ่มจากรถคุณเติร์ดก่อนครับสายฮา
นี่ครับ สายเออรถแดดนะครับ ก็
รถยักษ์ส่วนรถคุณนี้ครับ
รถรถที่ไฟเก่าๆนี่ครับ
รถที่กาครับ
ไม่อันนี้ก็ผมก็จะแต่งเป็นแบบนี้นะครับพ่นสีเอานะครับ
อันนี้คุณถอดปลอกใช่ไหมครับ
ผมถอดปลอกครับมันจะได้เหมือนของ นี่ครับ นี่นะครับ เราก็จะไปสู่กันเลยนะครับไป
ครับ ยังไงวะ
ก็เป็นแบบนี้ไง ไปกันครับ
ไปครับ
ตามมาครับตากล้องนี่ครับตากล้องนะครับ
ครับครับเดี๋ยวผมทำให้ครับ
ไม่กูไม่ได้รีวิวรถมันอ่ะไปเลยครับ
ไปไป คุณเน็กตามมาครับอันนั้นคือรถฉุกเฉิน
น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมมาเลย
อันนั้นคือช็อปอันนั้นคือรถฉุกเฉินนะครับ อันนี้คือ ตากล้องที่ตามนะครับ อันนั้นคือรถฉุกเฉินครับอันนั้นอันนี้คือรถฉุกเฉินครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วครับ นี่ครับได้เวลามาถึงแล้วครับ
นี่นะครับเราก็มาถึงแล้ว เหนื่อยมากเลยครับ
ครับ
อันนี้ถ้าใครอยากซื้อนะครับ ก็ผมจะต้องล้างรถก่อน แล้วก็เปลี่ยนโครงใหม่นะครับ แล้วก็เอาอันนี้เดิมนะครับผมจะพ่นสีใหม่ครับเป็นสีเหลือง
แล้วตรงนี้คุณจะพ่นสีอะไรครับ
ไม่ต้องพ่นครับปล่อยสีนี้นะครับ
แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องพ่นนะ
นะครับ แล้วผมก็จะถอดถอดให้ถอดเบรกนะครับ ก็ มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมจะมารีวิวเลย
เดี๋ยวผมไล่ไปให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวไล่รถก่อนครับคุณ คุณเติร์ดสายคุณเติร์ดสายชิวปิ่นปอกทองหมดไปครับคุณเน็กนี่ก็มาเสียงครับ เราไม่ถ่ายรถนะครับรถคันสีแดงครับ ตอนนี้นะครับได้เวลาแข่งลงสนามกันแล้ว เราได้วอร์มรถก่อนนะครับก่อนที่จะไปวอร์มจริงครับให้คุณเติร์ดขับกลับมาคนแรกครับ และทีนี้ตามมาด้วยคุณเน็กครับ คุณเติร์ดเบรกก่อนครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันครับ เดี๋ยวจะมารีวิวรถคุณเติร์ดก่อนเลยครับเดี๋ยวค่อยไปรถคุณเน็กนะครับ
นี่นะครับรถผม
ไล่ไล่ครับผมเป็นลูกน้องคุณเติร์ดผมเป็นตากล้องคุณเติร์ดนะครับ เดี๋ยวคุณเติร์ดจอดให้ผมจอดพิงก่อน ล้ออันนี้นะครับที่คุณเติร์ดแต่งมานะครับก็อยู่ที่ประมาณสองแสนนะครับ และแฮนด์นี้ ช่างเติร์ดเนี่ยผมออกให้ ห้าร้อยครับ และ และรถคุณเน็กก็จะมาเสือกอะไรผมนักหนา และ ให้คุณเติร์ดเอารถขยับไปอีกครับ และเบรกนี่ผมให้คุณเติร์ดแต่งมากี่ร้อยผมก็จำไม่ได้ครับ
ห้าร้อยอัพ
ห้าร้อยโอเคครับ และเบาะอันนี้ครับ ก็ผมทำให้คุณเติร์ดเองครับทำมาจากเนื้อควายนะครับ
ไอ้เหี้ย
ล้อหลังนี้มันเป็นแม็กทองครับ ไม่ใช่ดิครับแม็กเงิน ซื้อมายี่สิบ ไม่ใช่ดิสองร้อยยี่สิบบาทครับแล้วก็โครงคันนี้ก็สร้างมาจาก ผมคือผมเชื่อมให้คุณเติร์ดเองครับ และทีนี้
หางควาย
เบรกคันนี้ก็จะอยู่ข้างบนครับ ผมซื้อมาให้คุณเติร์ดห้าร้อยครับแล้วพร้อมกับโซ่ครับ มันแถมโซ่มาด้วยรถคุณเน็กนะครับ มาดู
ก็กระจอกกระจอกนะครับ
อันนี้นะครับแต่งมายี่สิบบาทอันข้างนึงนะครับข้างนี้ครับแต่งมาห้าบาทครับข้างนี้แต่งมาห้าบาทก็รวมกันเป็นสิบบาทครับอันนี้ของ อันนี้ก็หนึ่งบาทครับอันนี้ก็หนึ่งบาทรวมกันเป็นสองบาทครับ
กูไปดีกว่า
แล้ว แล้วรถ คนนี้คันนี้ก็ห้าสิบบาทครับ
ค้างโคเลยครับ ห้า
ทั้งโครงครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
ใครอยากซื้อก็ซื้อเลยครับ
แต่ล้อคันนี้นะครับกี่บาทครับรู้ไหมห้าพันครับไม่ใช่ดิ
ห้าห้าบาท
สี่ สี่ร้อยครับ
สี่สิบ
สี่สิบบาทครับเออ
เฮ้ยเดี๋ยวผมบอกเองครับ
นี่ก็สี่สิบ
เบรกเบรกแม่แม่
เฮ้ย